ครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งควายหน้าฮักมีแต่ตัวหน้าฮักนี่เล็กๆน้อยๆเนี่ยสิน้องโอเคมาขี่ควายมื้อนี้เบิ่งอีหล่าโอ้ยเก่งเนาะเจ้าเนาะเพิ่นเลี้ยงควายได้โอเคมาขี่น้ำไม้นี่ครับเพิ่นว่าขี่ควายควายหน่อยโอเคขึ้นเลยเอ้ยควายหน่อยจะได้มาน่ารักเถอะ
โอเค
คนก็น่ารักควายก็น่ารักผู้เลี้ยงก็น่ารักเนาะโอ้คนน่ะครับบ้านควายแคะครับอยู่มหาสารคามเชียงยืนเฮานี่ไปมาหาสู่ได้ครับร้านกาแฟอย่างดีกาแฟเพิ่นก็แซ่บแซ่บครับเออครับเบิ่งควายงามราคาหลายแสนอยู่ดิแต่ละตัวเพิ่นว่าควายงามควายงามเออโอ้ควายงามเนาะบ่ขายได้เลยบ่โอ้แพงแพงแพงเนาะโอ้นี่ควายยังได้มางามเพบุ้ยเพิ่นน่ะควายงามเอ้ยนางลงก็ได้บอกไว้ว่าบอกว่าว่าสอนง่ายนะควายนี่โอ้เนาะงามงามควายได้ใจอยู่พี่น้องผู้ใดอยากเลยพาลูกพาหลานมาขี่ควายครับอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยเฮาไว้ครับคงยาวๆนานนะควายหาเบิ่งยากไปได้หวนน้อยๆฝึกควายได้เอ้ยอ่ะให้นางลงดูอ่ะนางลงให้เบิ่งแน่อึ๊บ
โอเค สวัสดีครับ
โอ้ยหวัดดีครับก่อนหวัดดีครับก่อนเอ้ยบอกหวัดดีครับกับหวัดดีครับบ้านควายก็เลยเนาะอ่ะหวัดดีจ้าสวยๆน้องนับหวัดดีจ้าสวยๆจ้าพี่เออขอบคุณค่ะอุ้ยน่ะมันเอ้ยเบิ่งเบิ่งเพื่อนหวัดดีครับหวัดดีครับโอ้ทักทายคนเนาะควายก็ได้เนาะจะเป็นหูจักคว่ำเนาะคนมาร้านกาแฟจะได้มาหวัดดีครับดีให้โอ้เอาผู้ใดอยากกินกาแฟครับมาซิมเพิ่นเบิ่งบ้านควยแคระครับกาแฟเพิ่นแซ่บแซ่บครับกับเขาวกับน้ำตำบักหอกบักฮุงครับ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับหน่อยครับสวัสดีครับให้หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับหน่อยเอ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ตัว
สวัสดีครับโอ้สวัสดีค่ะอุ้ยเก่งนะอีหลาเนาะอายุจะขวบแล้วเลยอ่ะ
อายุสามขวบแล้ว
โอ้ยสามขวบเลี้ยงควายบักลาเด้อายุได้ปะเนี่ย
สามสองขวบครับ
อุ้ยสองขวบแล้วเก่งเว้ยมีแต่ผู้เก่งๆเนาะเรียนอยู่ไสบักลาเรียนอยู่ไส
นักเรียนกลางครับ
โอ้เนาะโอ้เก่งเว้ยอุ้ยอันนี้จักปีเดี๋ยวควายตัวนี้
กลางก็คุณครับ สองปีครับ
โอ้ควายสองปี
สามปีกว่า
โอ้สามปีกว่าติตัวนั้นมีหลาจักปีน่ะ
สามปี
โอ้ยควายสามปี
อันนั้นแปดปี
โอ้ยควายเนี่ยมางามเนาะให้ขี่เนี่ยเป็นหยังไปขี่ปะ
ที่รถ
ให้ขี่เนี่ย
มันจะ
ครับควายเข้าเจ้านี่บ่มีตัวหน่อยเด้เออบ่มีตัวใหญ่เด้มีแต่ตัวแค่ๆแต่ว่าอุดมสมบูรณ์โอ้ยอุดมสมบูรณ์พุ่นเป็นควายแคะครับ
มีมา
หน้าหักไปเบิดมีแต่ควายเดียวครับมันไปแล้วไปแล้วควายแคะโอ้เนาะควายงามควายแคะแต่ว่าให้งามนะ
มาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับโอเคบ่ขี่ติลูกบ่ขี่ควายน้ำไอ้ติขี่ควายให้แน่เป็นหยังครับน้องโอเคบ่กล้าขี่ครับยานควายโอ้เนาะโอ้ควายนะมางามแต่เฮ้ยควายแขะออกหน้าโอ้ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้ออีหลาเด้อเอาเอาเอาขอบคุณหลายๆครับบ้านควายแคะ